สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับหมอทิพย์ปราณิชาอีกเช่นเคยในช่อง YouTube ของเรานะคะ วันนี้แม่หมอมาทำคลิปสั้นๆนะคะเพื่อนๆเกี่ยวกับหัวข้อคนที่เลิกราหรือห่างหายกันไปนะคะเพื่อนๆนะเขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ไหมสำหรับเพื่อนๆที่มาเปิดดวงชะตาส่วนตัวกับแม่หมอค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องของความรักนะแล้วก็อยากจะรู้ว่าคนที่เราเลิกรากันไปเนี่ยเขาจะกลับเข้ามาสานสัมพันธ์กับเราอีกครั้งหนึ่งไหมวันนี้แม่หมอมีกองการ์ดนะคะให้เพื่อนๆเลือกทั้งหมดสามกองการ์ดด้วยกันเนาะวันนี้ทำคลิปสั้นๆนะคะเพื่อนๆเนาะอาจจะเป็นครั้งแรกที่ได้เจอเจอพบหน้าแม่หมอนะคะเพื่อนๆเนาะ วันนี้นะคะมีภาพแรกนะคะนะกองการ์ดที่หนึ่งสำหรับเพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ และภาพที่สองกองการ์ดที่สองนะคะ และนี่ภาพที่สามนะคะเพื่อนๆนะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกรับชมรับฟังคลิปนี้เลือกภาพที่ดึงดูดใจเรามากที่สุดหนึ่งภาพนะคะเพื่อนๆในหัวข้อ คนรักที่เลิกราหรือห่างหายกันไปเขาคิดจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งไหมนะคะเพื่อนๆนะเมื่อเลือกได้แล้วแม่หมอขอเปิดพลังงานหน้าไพ่กองการ์ดกองแรกนะคะเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ แม่หมอใช้ไพ่พลังงานแค่สามใบนะคะนะเพราะเป็นคลิปสั้นๆนะคะเพื่อนๆนะ อ่ะใบแรกตัวนี้นะที่เพื่อนๆเลือกได้นะกองการ์ดกองที่หนึ่งเขาบอกว่าตัวเนี้ยเป็นพลังงานของการเฉลิมฉลองอ่ะคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักแน่นอนแต่แม่หมอขอขยายเพิ่มด้วยไพ่ของอ่า นะ ทารอตเพิ่มอีกสามใบนะคะเพื่อนๆนะ ใบแรกเขาบอกว่าเพื่อนๆที่เลือกกองการ์ดกองแรกคุณได้หนึ่งเหรียญนะคะความสำเร็จในเรื่องของความรัก กลับเข้ามาแน่นอนนะคะเพื่อนๆที่เลือกกองการ์ดกองนี้ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เขามีโชคมีลาภในด้านการเสี่ยงโชคด้วยก็ได้หรือว่าถ้าเขากลับเข้ามาหาเราเนี่ยเขาอาจจะมามอบสิ่งของเงินทองนะคะหรือเขาเรียกว่าถ้า เป็นสามีภรรยากันที่ห่างหายหรือเลิกลากันไปเขาจะ นำเงินมาให้ภรรยาใช้นะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ใบที่สองได้ตัวนี้นะคะเพื่อน The Fool แต่ว่าคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่รักสนุกรักอิสระนะชีวิตนะไร้ ขอบเขตกำหนดกฎเกณฑ์ถ้าเขากลับมาเราก็ปล่อยช่องว่างให้เขานิดนึงนะคะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ควบคุมยากสักนิดนึงแต่ว่าเป็นคน friendly น่ารักน่ารักนะคะ รักใครรักจริงนะคะเพื่อนๆเนาะแม่หมอเป็นกำลังใจนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มารับชมรับฟังแล้วก็เลือกกองการ์ดกองที่หนึ่งนะคะตามด้วยใบสุดท้ายนะ ช่วงที่คุณกับเขามีปัญหากันเนี่ยไพ่ตัวนี้นะบ่งบอกว่า คุณจะชนะปัญหาและอุปสรรคไพ่ของเจ็ดไม้เท้านะคะเพื่อนๆเนาะปัญหาที่มันหนักหน่วงที่ลุมเล้าในเรื่องของความรัก คนคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็คุณกับเขาจะชนะปัญหาอุปสรรคคุณกับเขาจะเดินไปถึงเส้นชัยอาจจะมีการเฉลิมฉลองหรือบางคู่บางกรณีถึงขั้นสมรสสมรักได้นะคะเพื่อนๆวันนี้แม่หมอจบคลิปกล่องแรกแต่เพียงเท่านี้นะคะพบกับเพื่อนๆที่เลือกกล่องการ์ดกล่องที่สองนะคะเพื่อนๆได้ไพ่ของเอ่อไพ่ตัวนี้เป็นไพ่ของนกฮูกนะคะเพื่อนๆความอึมครึมความมืดมนนะแล้วก็การที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนนะค่อนข้างหนักหน่วงมากๆเพื่อนๆที่เลือกกองการ์ดกองนี้อย่าเพิ่งเศร้าไปนะคะในเรื่องของความรักต้องสู้นะคะเพื่อนๆเนาะ ในหัวข้อ topic นี้คนที่เรารักเขาจะกลับมาไหม คุณได้ไพ่ใบนี้นะคะนะเขาบอกว่ามันอยู่ในช่วงที่ต้องมีปัญหาแบกรับภาระถึงสิบไม้เท้านะค่อนข้างหนักหน่วงนะคะเพื่อนๆแม่หมอเป็นกำลังใจนะคะนะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองการ์ดกองนี้อาจจะหนักสักนิดนึงตามด้วยไพ่ใบนี้ ความรักครั้งนี้อาจจะเหมือนคนที่นิ่งเฉยหรือไม่ได้พูดไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันสักระยะหนึ่งแล้วเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างตอนที่คบกันและอยู่ด้วยกันนะถ้าเป็นท่านชายเขาเรียกว่าผู้ใหญ่ใจดีนะคะเพื่อนๆเนาะสามารถช่วยเหลือและ support เราได้แต่ถ้าเป็นท่านหญิงเขาก็เป็นคนที่มีเมตตานะคะแล้วก็เป็นคนชอบเอ่อทำบุญแต่ด้วยมาดขรึมๆและหน้านิ่งๆอาจจะเป็นคนพูดน้อยและไม่ค่อยพูดนะคะเพื่อนๆนะเราต้องทำความเข้าใจเขาด้วยนะคนคนนี้นะคะเพื่อนๆและได้ไพ่ใบนี้นะคะใบสุดท้าย โอ้ยได้ นะคะนะไพ่ The Hangman ตัวนี้แม่หมอคิดว่านะเอ่อความรักครั้งนี้ คุณกับเขาน่าจะ เหมือนคนที่แขวนตัวเองไว้ไหมนะกรณีนี้ถ้าเกิดว่าเขาปล่อยวางหรือเขาคิดได้นะ เขาอาจจะกลับเข้ามาสานสัมพันธ์กับเราอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆแต่ณช่วงนี้เขาอาจจะเหมือนคนที่ เอ่อยังแขวนตัวเองไว้ในเรื่องของความรักเหมือนนิ่งๆนะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเจรจาหรือว่าเงียบหายเข้าไปในกลีบเมฆเลยแม่หมอเป็นกำลังใจนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกล่องการ์ดกล่องนี้นะความรักนะคะตาม topic นี้ คนที่เราเลิกราหรือห่างหายกันไปเขาจะกลับมาในความสัมพันธ์อีกไหมนะสู้ๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกได้กองการ์ดกองที่สองนะคะพลังงานค่อนข้างเอ่อหยุดนิ่งนิ่งเฉยเนาะ ตามด้วยเพื่อนๆที่เลือกกองการ์ดกองที่สามนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือก ภาพของเอ่อ ใบนี้นะเขาบอกว่าความสว่างไสวความสำเร็จในเรื่องของความรัก คนที่เรารักกลับเข้ามาสานสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆเนาะสำหรับเพื่อนที่เลือกกองการ์ดกองนี้พลังงานค่อนข้างดีมากๆนะคะเพื่อนๆเนาะตามด้วยไพ่ของ เขาเรียกว่าราชินีผู้ถือไม้เท้า เขาบอกให้เราอยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ ความรักครั้งนี้นะคะ จะกลับเข้ามาแน่นอนเพื่อนๆเนาะ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ถ้าเป็นท่านชายก็อยู่แบบหล่อๆ ถ้าเป็นท่านหญิงก็อยู่แบบสวยๆนะคะเพื่อนๆเนาะ ความรักครั้งนี้ เพราะคุณได้ไพ่ หกถ้วยนะคะเพื่อนๆ คนคนนี้เป็นคนรักเก่า คนรักที่ มีความแตกต่างในเรื่องภาษาวัฒนธรรมอายุนะ มีความแตกต่างในเรื่องของอายุบางคน สี่ถึงห้า ปี แต่ว่าบางคู่บางกรณี ห้าถึงสิบ ปีนะคะนะ หรือด้วยตัวตนของเขา เขาอาจจะเป็นคนที่คุณมีความสัมพันธ์รักในสมัยเรียนสมัยเด็กสมัยประถมนะ เขาเรียกว่าความรักใสๆสมัย Puppy Love หรือคนคนนี้เป็นคนต่างชาติได้นะคะเพื่อนๆเนาะ ที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์ที่เลิกราหรือตัดจบนะคะนะ เขากลับเข้ามาในชีวิตแน่นอนไพ่ของหก ถ้วยเกิดขึ้นนะคะ ตามด้วยใบสุดท้ายนะคะเพื่อนๆนะ ใบนี้ใบนี้ เขาบอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ชอบต่อสู้นะ ไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาใดๆ อัศวิน ผู้ถือ ไม้เท้าอันนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ เขาค่อนข้างที่จะทำอะไรรวดเร็ว ตัดสินใจรวดเร็ว หากเขากลับเข้ามาสานสัมพันธ์กับเราอีกครั้งหนึ่ง คนคนนี้อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง ท่องเที่ยวนะ รถตู้รถบัส ถ้าเป็นเกี่ยวกับ ด้านท้องฟ้าก็เป็นถึง แอร์สจวตนะคะนะ ได้นะคะเพื่อนๆเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ คุณสมหวังความรัก คนรักที่เลิกราหรือห่างหายกันไปนะ กองการ์ดกองที่สามนี้กลับมาแน่นอนนะคะ วันนี้แม่หมอเอ่อจบคลิปสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะคะนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะสำหรับเพื่อนๆทุกคน แม่หมอก็ค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้อัดคลิปให้เห็นหน้าบ่อยๆนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าทำคลิปสั้นๆนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะ ติดตามและรับชมรับฟังคลิปของแม่หมออีกครั้งนะคะ วันนี้แม่หมอขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของแม่หมอด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรับชมรับฟังคลิปต่างๆ วันนี้แม่หมอสวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ